ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับเป็นรถขุดของแบรนด์ Komatsu พี ซี ยี่สิบ รุ่น เจ็ด นะครับผมตัวยอดนิยมนั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นแท็กยางนะครับมีใบมีดดันนะครับมุ่งกีสวยๆเลยนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้เครื่องจะเป็นเครื่องของ Komatsu สามสูบนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องเหลืองนะครับผม สามสูบแห้งๆสวยๆกิ๊กๆจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ปั๊มก็เป็นปั๊มแห้งๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ สี่พัน ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูชสลักเสริมชิ้นนู่นนี่นั่นเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ หรือเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกต่างๆครับล้างถังเปลี่ยนซีลประมาณนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับจากราคาปกติจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ซื้อของจากร้านบริษัท CNPTractor เรานะครับ CNPTractor นะครับผม ก็ทางร้านเราจะมีของแถมให้นะครับจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรือเครื่องสูบน้ำหรือ อ่าพัดลมเป่านะครับผมพัดลมไดโวเป่านะครับผมตัวใหญ่ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กเก่าญี่ปุ่น สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสาม นะครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับนึกถึงแม็คโครเล็กนึกถึง CNPTractor นะครับครับผมก่อนอื่นเลยเรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เรากันนะครับทางบริษัท CNPTractor เรานะครับก็ยังมีรถขุดอีกจำนวนร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับผม